หลักในการจัดการพลังงานนะครับ ไม่ว่ากิจกรรมต่างๆนะครับ ในการลดการใช้ไฟนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งการปลูกป่า หรือการหากิจกรรมในพื้นที่นะครับ หลักง่ายๆนะครับ ก็จะมีอยู่ สี่ ขั้นตอนนะครับ คือ plan do check act นะครับ ก็คือ plan ก็คือการวางแผนนะครับ do ก็คือการนำไปใช้นะครับ check ก็คือมีการตรวจสอบตรวจทานนะครับ act ก็คือการรีวิวหรือการทบทวนนะครับ ซึ่ง act อันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของการวัดและการประเมินผลนะครับ จาก สิ่งที่เราทำนะครับ อย่างแรกเลย plan นะครับ อย่างที่ผมอธิบายคือการเราเอาข้อมูลมาก่อนนะครับ แล้วเรามาวางแผนว่าเราจะมีการวางนโยบายประหยัดพลังงานอย่างไรนะครับ ดูคือการนำไปใช้นะครับ การนำไปใช้ความหมายคือ วางแผนเนี่ยเราอาจจะไม่ได้หมายความว่าทำแค่วันเดียวแล้วมันจบถูกไหมครับ มันควรจะมีการทำเป็นอย่างน้อยๆก็สามสิบ อ่า สามเดือน หก เดือนหรือปีหนึ่งนะครับแล้วเอาข้อมูลมาตรวจสอบตรวจทานนะครับ ซึ่ง step ของการตรวจสอบทานคือการเช็คนะครับ การเช็คว่าโอเค ข้อมูลที่เราแผนที่เราดำเนินการเนี่ยเรามีการไปดำเนินการและมีการตรวจสอบตรวจทานนะครับอันสุดท้าย act ก็คือรีวิวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมอยากจะ ลดการใช้พลังงานนะครับ ทั้งหมดคือผมบอกผมไม่ใช้ไฟเลยอย่างเงี้ยอันนี้มันก็ไม่ถูกต้อง อันนี้มันก็คือ extreme ไปถูกไหมหรือว่ามันค่อนข้างสุดโต่งไปนะครับ เราคงไม่เป็นอย่างนั้น แต่ถามว่าเรากำลังจะหาแผนที่ทุกคนสามารถปฏิบัติร่วมกันได้จริง เช่นอ่ะหนึ่งก็คือเดี๋ยวนี้นะฮะที่เห็นก็คือว่าออกจากห้องเนี่ยห้องเป็นระบบสวิตช์ก็คือถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยมันจะดับเองโดยอัตโนมัติอ่ะอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับอย่างง่ายนะครับ หรือสองก็คือการปรับผัง ผังของห้องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นโต๊ะอาคารอะไรครับไม่บังช่องทางลมนะครับ อันนี้ก็สามารถดำเนินการได้นะครับ บำรุงรักษาของอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ อันนี้ก็สามารถทำได้เลยบางทีเราเช็ค เรามีแผนจะซื้อใหม่อยู่แล้วนะครับ เราอาจจะทำข้อมูลว่าจะมี หลอดไหนที่ต้องเปลี่ยนหลอดไฟฟ้าไหนต้องเปลี่ยนหรือแอร์ตัวไหนที่ต้องมีการ เรียกช่างมา service หรือซ่อมบำรุงนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนที่เราสามารถดำเนินการได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็ เรามีวางการวางแผนนะครับ การดำเนินการนะครับ การตรวจเช็ค และการประเมินวัดประสิทธิผล แล้วก็สามารถวางแผนขั้นต่อๆไปในปีต่อๆไปหรือในอนาคตได้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นเป็นลูปหรือเป็นกระบวนการที่ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งสำคัญนะครับก็คือในการดำเนินการกิจกรรมต่างอย่างที่ได้เรียนไปแล้วคือมีการวางแผนนะครับ การวัดนะครับ การเตรียมข้อมูลนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละแต่ละหน่วยงานนะครับ แต่ละวิทยาลัยเนี่ยจะมีความเหมาะสมในการดำเนินการแบบไหนนะครับ แต่หลักๆเนี่ยครับก็ที่ทางวิทยาลัยนี้ได้มีการดำเนินการอยู่แล้ว ก็คือการติดตั้งโซล่า บนอาคารวิทยาลัยแต่ละวิทยาลัยชุมชนนะครับ อันที่สองนะครับก็คือการ ดำเนินการที่เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน อันนี้อาจจะ บุคลากรในหน่วยงานวิทยาลัยชุมชนสามารถดำเนินการได้นะครับสามคือนักศึกษานะครับเราอาจจะหาความร่วมมือกับกระทรวงพลังงานหรือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการอบรมส่งนักศึกษาไปอบรมนะครับเพื่อให้ได้ใบ certificate ซึ่งสามารถต่อยอดเอามาใช้กับวิทยาลัยก็ได้หรือนักศึกษาก็อาจจะเอาความรู้ตัวนี้นะครับไปติดตัวหรือไปทำงานประกอบอาชีพได้อันนี้ก็เป็นการเป็นส่วนในเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับในเรื่องของในหน่วยงานเราเองแล้วก็ข้างนอกนะครับคราวนี้ในส่วนของการวัดและประเมินผลนะครับในการวัดและประเมินผลเนี่ยเราอาจจะต้องมาดูในเรื่องของผลที่เราดำเนินการนะครับมีข้อมูลการใช้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องของ energy performance หรือสมรรถนะด้านพลังงานนะครับ เป็น million joule นะครับต่อเวลานะครับอันที่สองก็คือตัวชี้วัดด้านพลังงานหรือ อี เอ็น พี ไอ นะครับหรือ Energy Performance นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการวัดนะครับค่าพลังงานที่ใช้นะครับอันนี้อาจจะ อาจจะข้อมูลจะลงลึกไปนิดนึงแต่ผมพยายามจะพูดให้ให้เข้าใจง่ายนะครับสมมติว่าเรามีการวางแผนนะครับว่าเราจะดำเนินการ ปรับเปลี่ยน เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานในวิทยาลัยชุมชนนะครับหนึ่งแล้วคือต้องมีการวางแผน มอนิเตอร์นะครับคือหนึ่งคือแต่งตั้งคณะทำงานนะครับมีการเรียกประชุมคณะทำงานมีการตรวจวัดนะครับก่อนที่จะเริ่มดำเนินการครับการตรวจวัดก็ถ้าเป็นตามบ้านก็คือเอาบิลค่าไฟมาดูเลยสมมติว่าผมบอกว่าอีกสามเดือนข้างหน้าเนี่ยผมจะมีการ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานผมก็จะเอาบิลค่าไฟย้อนหลังสามเดือนมาว่าช่วงเวลาไหนที่ผมใช้ไฟเยอะหรือการใช้ไฟเป็นยังไงแล้วผมก็มาปรับเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเป็นของวิทยาลัยชุมชนเนี่ยในหน่วยงานราชการเนี่ยอาจจะมีเครื่องมือที่เขาคล้ายๆเป็นมิเตอร์ครับวัดประสิทธิภาพการใช้ไฟอันนี้ก็คือไปจิ้มแต่ละ แต่ละอุปกรณ์ได้นะครับตัวนี้ครับเราทำเป็นระบบแบบฟอร์มและเอกสารนะครับแล้วก็เอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็มาพิจารณานะครับในเรื่องของการวัดนะครับแล้วก็ประเมินนะครับรวมไปถึงเอาข้อมูลเก็บข้อมูลมานะครับการใช้ เซ็นเซอร์มาการตรวจวัดนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวอย่างการการเปรียบเทียบนะครับการใช้พลังงานนะครับก็คือ อันนี้เขาเปรียบเทียบปีห้าห้ากับห้าสิบหกนะครับซึ่งเราสามารถ เอาข้อมูลอย่างที่ผมบอกดึงค่าไฟย้อนหลังหรือบิลค่าไฟย้อนหลังมาของปีที่แล้วนะครับมาเปรียบเทียบกับปีหน้าเนี่ยพอดีเลยช่วงสิ้นปีเนี่ยนะครับก็มาเปรียบเทียบกันว่าสมมติถ้าเรามีนโยบายการใช้ไฟเนี่ย มันจะลดการใช้ไฟอย่างไรคราวนี้ข้อสำคัญนะครับหลายคนจะชอบ ไปผูกกันระหว่างการใช้ไฟที่ลดลงกับค่าไฟ ทำไมหลายคนอาจจะบอกว่าทำไปทำไมค่าไฟไม่ลดนะครับอันนี้ต้องแยกเป็นประเด็นก่อน ค่าไฟเนี่ย เราไปแก้ไม่ได้เพราะว่ามันเกิดจาก นโยบายของรัฐบาลภาครัฐที่เขาจะมีการปรับขึ้นอันนี้เราต้องยอมรับความจริงว่ามันจะมีการปรับขึ้นค่าไฟขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับในในอนาคตอันใกล้และรวมถึง ใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าหรือห้าปีข้างหน้าอันนี้เราคงไปแก้ปัญหาไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้คือลดการใช้ไฟ นะครับลดการใช้ไฟกับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟอันนี้เราทำได้ นะครับสิ่งที่เราทำได้ตรงนี้ลดการใช้ไฟคือเราเอามาดูนะครับว่าเรามีการใช้ไฟ ปีที่แล้วทั้งหมด กี่ยูนิตนะครับหรือเดือนที่แล้วกี่ยูนิตนะครับแล้วเรามาตั้งวางแผนว่าเดือนนี้เราจะมีการตั้งเป้าว่าใช้ไฟลดลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะครับเช่นเดือนแล้วผมใช้ไฟหนึ่งร้อยยูนิต เดือนนี้ผมตั้งเป้าจะใช้แปดสิบยูนิตผมจะทำไงได้บ้างก็คือหนึ่งปิด เครื่องปรับอากาศช่วงที่ไม่มีการใช้งานนะครับหรือสองคือดับไฟที่ห้องที่ไม่มีคนอยู่หรืออาคารนะครับตรงนี้เราจะเห็นชัดเลยว่าเรามีการใช้ไฟที่ลดลงอย่างไรก็ดีการทำแบบนี้ครับจริงๆมันเป็นที่ที่ควรปรับเปลี่ยนนะครับเราจริงมันดีกับตัวเราเองด้วยแล้วก็ดีกับส่วนรวมด้วยนะครับอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับเรามาตรฐานการวัดประเมินผลเนี่ยเราใช้มาตรฐานเดียวกับ ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง นะครับถ้าเราได้มีการวางแผนแล้วนะครับทำแล้วนะก็ได้มีการดำเนินการแล้วนะครับวางแผนแล้วทำแล้วนะครับมีการเช็คแล้วแล้วก็วางเป็นนโยบายแล้วนะครับเราก็จะเห็นภาพนะครับว่าเราควรจะมีอะไรปรับได้อีกทุกๆสามเดือนนะครับเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดหนึ่งที่เรามองว่า มันมันอาจจะลดลงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วหน้าที่ของเขาก็คือกลับไปที่การสื่อสารหรือเอาความรู้ความเข้าใจตรงนี้ครับไปให้คนอื่นเขา ได้มีการตระหนักรู้หรือการดำเนินการคล้ายๆแบบของเราครับอันนี้ในส่วนของ การมีส่วนร่วมในกิจกรรมในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนครับแล้วก็การวัดและการประเมินผล